ผมจะเลิกเล่นไก่แล้วครับ ผมจะไม่กลับมา เล่นไก่อีกแล้ว ต้อง ขอแสดงความเสียใจกับเพื่อนๆที่กดติดตามผมด้วยนะครับ เฮ้ยจะบ้าเหรอจะบ้าเหรอหลายๆคนนะครับทักมาหาผมแบบข้อความแบบนี้มึงจะบ้าเหรอมึงดูนี่ซะก่อนนะ คนมากดไลค์คนมากดไลค์กดติดตามพี่ทุกวันแต่ทำไมพี่ถึงไม่ลงคลิปคลิปนี้พี่ก็จะมาบอกนะครับอยากจะบอกให้รู้ว่าคลิปใน YouTube ที่พี่ไม่ค่อยได้ลงเนี่ยเนื่องจากว่า YouTube นะครับบางทีเนี่ยมันปิดกั้นเราเนี่ยทำคลิปไก่ฉันนะอธิบายโอเคคลิปของฉันเนี่ยมันคือคลิปความรู้นะไอ้ที่สุ่มที่ขังอยู่เนี่ยมันคือบ้านของมันเราไม่ได้กักขังมันแต่ทำไมคุณไม่เข้าใจคุณไม่เข้าใจผมเหรอฟังหน่อยนะและนี่คือเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ค่อยได้อยากลงคลิปเพราะว่าผมเนี่ยจะบอกให้นะผมเคยมี YouTube มาก่อนเด้อแต่ว่ามัน <laughs> บินไปแล้วนะนั่นคือที่เห็นอยู่อาจจะเป็นช่องหลังๆแหละไม่รู้ว่าจะเป็นช่องที่2หรือว่าที่3ของผมแล้วนะช่องแรกเนี่ยคือเราไม่รู้มาก่อนว่าเอ้ยกฎเนี่ยของ YouTube เนี่ยเฮ้ยมันมีการติดเหลืองคืออะไรวะติดแดงคืออะไรตอนนั้นติดแดงเราไม่รู้ลงคลิปเลย1ปีพี่มีคลิปเกือบ500คลิปลองคิดดูนะครับว่าพี่ต้องขยันมากแค่ไหนทำคลิป1ปีมีเกือบ500คลิปนะครับรวมในคลิป short แล้วคลิป short ก็คือแบบตัดนะตัดอย่างดีเลยเด้อจะบอกให้ว่าตัดอย่างนี้แล้วยอดวิวค่อนข้างดียอดวิวเนี่ยค่อนข้างจะดีมากหลังๆมานะครับลงคลิปบ่อยๆเฮ้ย สังเกตทำไมติดเหลืองว่าเราก็ไม่สังเกตเราก็ไม่เข้าใจว่าติดเหลืองคืออะไรติดเหลืองคืออะไร พอสุดท้ายมารู้ว่าอ๋อติดเหลืองคือกดเอ้ย แต่คลิปเราอธิบายอยู่นะว่าวิธีอุ้มไก่วิธีทำแบบนี้มันคือวิธีการเลี้ยงไก่ แล้วมันเป็นอะไรยังไงนี่แหละมันก็เลยแบบเป็นเหตุผลหนึ่งว่าทำไมเจมนะไม่ค่อยได้ลงคลิปใน YouTube บางทีเนี่ยผมยอมรับนะผมโคตรน้อยใจเลยแบบน้องๆทักมาว่าพี่เจมส์จะทิ้งผมแล้วเหรอพี่จะไม่เล่นไก่แล้วเหรอบอกเลยนะครับ พี่เกิดมาเพื่อไก่นะพี่เกิดมาเพื่อไก่พี่ไม่ขายไก่1ปีพี่ก็อยู่ได้พี่ไม่ขายไก่ตลอดพี่ก็อยู่ได้เอาจริงนะความสุขของพี่ ไม่ใช่เป็นการขายไก่เลยความสุขของพี่คือการทำคลิปเวลาเราทำคลิปออกมาแต่ละคลิปเนี่ยบางคลิปมันใช้เวลาแรมปีเลยนะกว่าจะวิจัยได้ว่าไก่ป่ามันชอบอะไรไก่ป่ามันฝึกยังไงทำยังไงถึงง่ายนะลองคิดดูเนี่ย ผมไม่กล้าเลยนะไม่กล้าที่จะหยุดยุติในการเลิกทำช่องเลยนะเพราะผมเนี่ยสงสารแบบน้องๆมากนะเพราะเขามากดติดตามเราทุกวันคอมเมนต์เราทุกวันแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่ผมพยายามที่จะทำคลิปนะครับมีตะกร้าเนี่ยมีตะกร้า showcase อะไรอย่างนี้นะ พยายามทำคลิปให้มันดูแบบแก้เบื่อบ้างแล้วก็เพื่อที่แบบอยากหารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆบ้างเนาะผมก็ทำ ถือว่าถามว่าจริงจังหรือเปล่าก็ใช้คำว่าจริงจังได้นะแล้วก็หวังว่าน้องๆเนี่ย จะเข้าใจแล้วก็จะรักพี่นะ บางคนก็อย่างว่าเลยเขาไม่เข้าใจว่าทำไมแบบเจมส์ไก่ป่าแบบเฮ้ยหมดแรงในการเขาเรียกอะไรนะหมด passion ผมบอกเลยนะครับไม่ครับไม่มีทางหมดผมไม่มีทางหมด passion เจมส์ไก่ป่าเกิดมาเพื่อไก่ป่าโดยเฉพาะนะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบไก่ป่าและผมไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเราอยากหยุดทำ content แต่แค่เราคิดว่าวันหนึ่งมันจะมีทางที่เราสามารถเปลี่ยน content ให้มันติดเขียวได้ตลอดติดเหลืองนะครับบอกได้เลยว่ายังไม่ร้ายแรงนะติดเหลืองเนี่ยเงิน100เนี่ยเราอาจจะได้ประมาณทั้ง20-30ถ้าคุณติดแดงเนี่ยรู้สึกว่านะตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดเนี่ยติดแดง1ครั้ง คุณจะต้องลงคลิปไม่ได้ประมาณ1อาทิตย์ภายใน3เดือนนั้นติดแดงอีก1ครั้งลงคลิปไม่ได้อีก3เดือนครั้งที่3นะครับคุณติดเหลืองคุณติดแดงอีกนะครับลงคลิปไม่ได้ประมาณ90วัน ติดแดงครั้งที่4ช่องของคุณอาจจะ กับดาว YouTube ไปเลยนะครับและคลิปนี้ก็จะมาบอกนะหวังว่าน้องๆแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆจะเข้าใจนะว่าทำไมผมไม่ค่อยได้ลงคลิปบางคลิปเนี่ยก็พยายามที่จะลงนะพยายามที่จะลงแต่อาจจะลงไม่บ่อยเพื่อที่จะรู้ดูว่าเอ้ย YouTube มีการพัฒนาการไปถึงไหนแล้ว ระบบการตรวจจับ AI ของเขาเป็นแบบไหนเราทำคลิปแบบนี้เนี่ยมันจะลงได้ไหมนะหวังว่าน้องๆที่ติดตามอยู่ใน YouTube หรือว่าใน TikTok Facebook นะหรือว่าเพจเนี่ยหวังว่าจะเข้าใจนะผมไม่เคยคิดที่จะทิ้งช่อง YouTube หรือว่าคิดออกจากวงการไก่นะเพราะเจมส์ไก่ป่าเนี่ยเกิดมาเพื่อไก่ป่าจริงนะ เรามีความสุขมากเลยกับการที่แบบได้เห็นไก่ป่า มัน มีการพัฒนาการที่เราเลี้ยงตั้งแต่วันแรก ยันที่มันโตยันมันฝึกเชื่องจนแบบเอามาเกาะไม้เกาะมือเกาะบาเกาะ บนต้นไม้หรือว่าเกาะบนขอนไม้ได้นะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ว่าเจมอยากจะบอกว่า เจมรักทุกคนนะรักทุกคนมากๆเลยแล้วก็หวังว่าน้องๆพี่ๆเพื่อนๆหรือว่าลุงๆป้าๆที่กดติดตามผมอยู่เนี่ยจะเข้าใจแล้วก็หันมาดูคลิปนี้เนาะนี่คือหน้าตาสดของผมแหละคือปกติผมไม่ค่อยได้เปิดหน้านะแต่หลายๆคนก็อาจจะติดตามมาจากช่องเก่าเนี่ยก็จะรู้ว่าหน้าตาผมเป็นแบบไหนนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหอาจจะดูอ้วนขึ้นนะผมสมบูรณ์หลายๆคนบอกว่าเอ้ยเจมส์ไก่ป่ามันหมดตังค์แล้วไม่มีตังค์ซื้อไก่แล้วไม่นะครับลองคิดดูนะ เพิ่งถอย iPad มานะครับถอย iPad มาไม่นานนะครับ iPad Pro น่าจะความจุ แม็กสุด ใส่ซิมด้วยนะครับก็ลองไป search ค้นหาเนาะคลิปนี้ก็ไม่ได้มีการโม้แต่อยากจะมา confirm กับน้องๆพี่ๆป้าๆแล้วก็เพื่อนๆนะครับทุกคนว่าผมไม่มีทางเลิกทำ content ไก่แน่นอนแต่มันอาจจะหาวิธีหรือว่าเพื่อนๆลอง comment มาดูนะว่าผมเนี่ยจะมีแนวทางแบบทำคลิปแบบนั่งเล่าไหมหรือว่าทำคลิปแล้วก็มีรูปสไลด์หรือว่าอาจจะเป็น มีคลิปผมอยู่ด้วยแล้วก็อาจจะมีคลิปไก่เล็กๆน้อยๆนะเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเมื่อแม่มันติด เพื่อไม่ให้มันเนี่ยติดเหลืองหรือว่าติดแดงนั่นเองครับเพื่ออยากให้คลิปมามันติดเขียวอยู่ตลอดนะทุกวันนี้ที่ผมลงคลิปไปเนี่ยบอกเลยนะครับ 80% ติดเหลืองนะครับแล้วก็อาจจะมีบางคลิปนะติดแดงก็เพื่อนๆก็อาจจะสงสัยเฮ้ยคลิปนี้เคยลงแล้วนี่กว่าทำไมเคยเอามาลงอีก <laughs> บอกเลยครับคลิปนั้นคือมันปลิวไปมันติดแดงนั่นเองนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็จะมาตอบแล้วนะคอแห้งมากเลยกดติดตามพี่ด้วยนะครับน้องๆพี่ไม่เลิกทำคลิปไก่แน่นอนเด้อ